สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่บ้านมีดครูอ๋อนะครับพอดีเกิดเหตุการณ์แบบฉุกละหุกนิดนึงนะครับอยู่ดีๆจะไปต้องขึ้นเป็นวัตถุมงคลนะครับผมเนื่องจากว่า เดี๋ยวผมจะปล่อยวัตถุมงคลเซตนี้นะครับรายได้หลังจากหักค่าขนส่งค่าแพ็คของแล้วก็ค่าใช้จ่ายอื่นๆเนี่ยนะครับผมนะจะเอาไปสมทบทุนในการสร้างเป็นกระเบื้องนะครับที่โรงเรียนบ้านวังพลับนะเป็นกระเบื้องห้องคอมนะครับผมซึ่งมันก็สภาพพื้นไม่ค่อยดีแล้วนะครับเดี๋ยวจะไปทำตรงนั้นใหม่ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะมาบอกบุญกับคุณผู้ชมนะครับผมนะทีนี้ก่อนอื่นเลยเนี่ยนะครับผมขออนุญาตเปิดเล่มนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับ อ่าไม่แน่ใจว่าจะเห็นชัดหรือเปล่านะฮะวันนี้ผมอาจจะให้รายละเอียดได้ไม่ไม่ลึกมากนะครับเพราะว่าต้องการที่จะโชว์สินค้าให้ได้เยอะที่สุดนะครับผมนะแล้วก็อย่างที่บอกไปนะครับมันมีวัตถุประสงค์ที่ต้องนำเงินไปใช้นะครับก็เลยต้องรีบจัดการนิดนึงนะครับท่านใดสนใจนะครับ ศูนย์ หก สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ ห้า สาม ศูนย์ สี่ ครับร้านมีดครูอ๋อยินดีบริการทุกท่านนะครับผมนะขออนุญาตนำเสนอเป็นรุ่นแรกก่อนเลยนะครับคุณผู้ชมเล่มนี้จะเป็น มีดหมอเทพศาสตรานะครับด้ามหนุมานนะฮะแต่ว่าชื่อรุ่นจริงๆก็คือจะเป็นหนุมานปราบไพรีนะครับ บริเวณปลอกเนี่ยจะเป็นหนังจระเข้แท้ด้ามจับเนี่ยจะเป็น ด้ามเหล็กน้ำพีนะครับผมซึ่งเล่มนี้เนี่ยมีที่มาที่ไปชัดเจนนะครับผมซึ่งผู้ที่ทำการปลุกเสกก็คือจะเป็น หลวงพ่อเงินเตชะธัมโมนะครับก็จะเป็นสายเขาอ้อจังหวัดนครราชสีมานะครับผมนะ จะเรียกว่าสายเขาอ้อไม่ใช่ต้องเรียกว่าเขามาจากวัดบ้านอ้อนะครับคุณผู้ชมแต่ว่ากรรมวิธีต่างๆเนี่ยลักษณะการให้เขาเรียกว่าการบริกรรมคาถาเนี่ยก็จะเหมือนสายเขาอ้อนะครับ คล้ายๆกันนะก็รุนแรงอยู่นะครับคุณผู้ชมครับเล่มนี้ มีการจัดสร้างทั้งหมดหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเล่มนะครับคุณผู้ชมนะแล้วผมเนี่ยอ่ะ ไปดำเนินการทำการจับจองมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับอ่ะหนังจระเข้แท้นะ แล้วก็ใบมีดนะครับมีการตอกอักขระนะครับผม เล่มนี้จะเป็นเล่มที่สิบเก้านะตัวเลขโค้ดจะเป็นแบบนี้นะครับผมใบจะเป็นการเลเซอร์นะฮะ แล้วก็จะอีกฝั่งหนึ่งนี่นะครับ หลวงพ่อเงินเตชะธัมโมนะครับ วัดบ้านอ้อจังหวัดนครราชสีมานะครับนะ จะเป็นเอ่อเขาเรียกว่า ด้ามจับนะครับจะมีการเลเซอร์เป็นหนุมานนะฮะ อ่าเป็นหนุมานปราบไพรีนะครับผมนี่นะไซส์ขนาดกำลังดีนะครับเหมาะมือ เอาตลับเมตรหายฮะ ตลับเมตรเอาอยู่นี่อยู่นี่ นึกว่าไม่ได้เอามาฮะ นี่ เจ็ดนิ้วครึ่งนะครับผมนะไซส์แบบเจ็ดนิ้วครึ่งนะครับ นะ อ่าเล่มนี้จะได้แค่รอบนี้รอบเดียวเท่านั้นนะครับแล้วก็จะไม่มีอีกแล้วนะครับมีทั้งหมดห้าเล่มนะใครจะรับนะครับผมปล่อยที่ราคาเจ็ดร้อยบาทส่งฟรีนะครับคุณผู้ชมนะมีอยู่ห้าเล่มแล้วก็ไม่มีให้แล้วนะครับเพราะว่าหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเล่มถูกจับจองไปหมดแล้วตั้งแต่ช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมานะครับ แล้วก็พอผ่านพิธีการปลุกเสกนะมาเรียบร้อยปั๊บส่งมาถึงนะครับก็คือส่งมาถึงวันนี้ผมก็ดำเนินการขึ้นให้คุณผู้ชมได้ดูกันเลยนะครับผมนะฮะก็ถ้าใครจะรับก็เล่มละเจ็ดร้อยนะครับหนังจระเข้แท้นะครับด้ามหนุมานเหล็กน้ำพีนะครับผมมีห้าเล่ม นะ อ่ะ ไปต่อเลยนะครับ ทีเนี้ยผมจะขึ้นวัตถุมงคลของหลวงพ่อพัดนะครับอาจจะไม่ได้ให้รายละเอียดเยอะมากนะครับแต่ว่า เป็นมีดที่ อ่าคุณผู้ชมเห็นแล้วรู้สึกว่าถ้าชอบถูกใจก็จัดได้เลยนะครับนะรับประกันแท้นะครับขออนุญาตเริ่มจากดาบก่อนเลยนะครับมีหนึ่งเล่มถ้วนแล้วก็ตามหาไม่ได้นะครับ ฝักเนี่ยจะเป็นฝักไม้สักครับมีการแกะลวดลายแบบนี้เลยนะครับคุณผู้ชม นี่นะ ราคารุนแรงนิดนึงนะครับนะราคารุนแรงนิดนึง นะ เล่มนี้เล่มเดียวเนี่ยราคาอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย เลยนะครับนะ ห้าพันห้าร้อย นะครับ เป็น ดาบของหลวงพ่อพัดนะครับคุณผู้ชมซีนเดิมๆเลยนะครับยังไม่ได้ไปยุ่งอะไรด้านนี้ทที่การแกะเลยนะครับผมนะที่ฝักหุ้มซีนอยู่นะครับ เป็นมูลนิธิจัดสร้างครับคุณผู้ชม คือตอนเปิดบูชาจริงๆแล้วเนี่ยไม่ไม่แรงเท่าไหร่นะครับนะ ไม่แรงเท่าไหร่คิดว่า สี่พัน เนี่ยน่าจะพอเอาไหวแล้วนะครับผมแต่ว่าผ่านกาลเวลามาที่บอกไป นะครับ นะนี่มีการต่ออักขระชัดเจนนะนะใบมีดต่างๆนะขึ้นลวดลาย นะมีคาถาพระเจ้าห้าพระองค์มียันพุทธซ้อนนะฮะอักขระเขาเรียกได้ว่าเต็มจัดเต็มเลยนะครับนะเป็นรุ่นชนะจนหนึ่งร้อยปีครับผมเนี่ยนะฮะมียันพระเจ้าอมโลกด้วยนะฮะนะโมพุทธายะนะ นะแบบนี้เลยครับผมอีกฝั่งหนึ่งก็เช่นกันนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็ต่ออักขระเช่นกันนะผมจะทำยังไงถึงจะเห็นได้ ปกติแล้วเขาจะไม่หันปลายมีดเข้าหาตัวเองนะครับ เพราะว่าป้องกันเกี่ยวกับเรื่อง อ่าสิ่งที่มองไม่เห็นด้วยนะครับถ้าหันปลายมีดเข้าหาตัวเองเนี่ยเขาบอกเลยว่าปลายมีดจะเป็นจุดที่ทำลายล้างเพราะฉะนั้นต้องเก็บไว้ในฝักตลอดนะครับ นะแบบนี้นะครับคุณผู้ชม เล่มนี้นะครับจบที่ ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ นะ อ่ะมีเล่มเดียวครับโค้ดตัวเลขหกแปดด้วยนะครับใช่ไหมเดี๋ยวผมดูก่อนนะเมื่อกี้ก็ลืมดูฮะ อ่ะหกแปดนะครับผม เลขมงคลนะครับใครจะรับก็ ห้าพันห้าร้อย นะครับฟรีค่าจัดส่ง อ่ วันนี้ไปไวนิดนึงนะครับวันนี้ไปไวนิดนึงอาจจะไม่ได้ บันเทิงมากนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปนะฮะ ขึ้นโดยกระทันหันนะครับรอบนี้ไม่ได้ตั้งใจนะครับต้องขอโทษด้วยสำหรับพี่ๆที่รอดูวัตถุมงคลเอ้ยไม่ใช่ดิต้องบอกว่าต้องขอโทษด้วยพี่ๆที่รอดูงานต่างประเทศนะครับผมพยายามอยู่เหมือนกันแต่ว่ายังมาไม่ถึงนะฮะ อ่ะ เก็บได้รีบเก็บเลยนะครับคุณผู้ชม นะ ผมเปิดมีดควานช้างเล่มนี้ให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับนะเป็นมีดควานช้างของหลวงพ่อพัดนะครับอีกหนึ่งเล่มคุณผู้ชมเล่มนี้เนี่ยก็ถ้าเกิดที่อื่นนะครับน่าจะมี เจ็ดพันห้าร้อย นะวันนี้ผมปล่อยที่ หกพัน แล้วกันนะครับนะ ปล่อยที่ หกพัน แล้วกันเล่มนี้นะครับ นะทำราคา ถามว่า รุ่นนี้ถูกไหมก็คงจะไม่ถูกนะครับนะถามว่าแพงไปไหมก็ออกจากค่อนข้างแพงนิดนึงนะครับผมแต่ว่า ทำไงได้นะครับคุณผู้ชมต้นทุนมามาแรงนะครับนะผมก็ต้อง เอามาให้คุณผู้ชมได้ดูกันก็ขอคนที่รับได้แล้วกันนะนะครับไม่ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากถ้าถ้าเกิดว่าไม่มีใครรับอะไรยังไงเนี่ยอย่างน้อยก็ได้บูชาแล้วล่ะผมได้บูชาแน่นอนเพราะว่าเล่มนี้เป็นจักรนารายณ์ครับนะ เป็นจักรนารายณ์ครับ จักรนารายณ์เนี่ยด้านในจะมีพระคาถากำกับไว้เช่นกันนะครับนะเตือนสติว่าจงอย่าทำบาปนะ เตือนสติครับมีกระบองของท้าวเวสสุวรรณนะครับผมมีคาถานะ กำกับไว้ด้วยนะครับหรือแม้กระทั่งตัวเทาะนะครับนี่ด้านบน นะหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผมทันยุคทันของท่านเลยนะครับ ทันยุคนะอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นดวงตาพยมครับ นะมีโค้ดพัดด้วยนะวันนี้อาจจะดูไม่มันเท่าไหร่นะครับคุณผู้ชมนะแต่ว่า อย่างน้อยๆนะครับวันนี้มีความจำเป็นต้องขึ้นแบบเร่งด่วนนะครับเนื้อหาต่างๆเนี่ยก็เลยแบบยังไม่ได้จัดเรียงเรียบเรียงให้มันดูเข้าท่าเข้าที่นะครับนะแต่ว่าผมเชื่อว่าคุณผู้ชมรับรู้ได้ถึงความตั้งใจของผมแน่นอนนะครับนะเล่มนี้ยาวนะนะใบมีดอย่างเดียวก็ น่าจะมี เก้านิ้วแล้วนะครับนี่ ด้ามจับอีกหกนิ้วครับรวมๆสิบห้านิ้วนะครับ จากนารายณ์นะครับควานช้างนะครับคุณผู้ชมนะ เล่มนี้ หกพัน ครับ อ่ะวางไว้นี่เลยแล้วกัน นะ ก็ปล่อยก็ไม่ได้ไม่ได้คาดหวังว่าจะออกง่ายหรอกครับคุณผู้ชมนะฮะเพราะว่าถามว่าสูงไหมเมื่อกี้ก็สูงเหมือนกันนะแอบสูงเหมือนกันนะฮะ นี่พูดตรงๆจากใจเลยฮะ อ่ะอีกหนึ่งเล่มครับคุณผู้ชม นะวันนี้ผมรายละเอียดอาจจะไม่แน่นนะครับนะอาจจะไม่ได้ขึ้นให้เต็มที่แต่ถ้าหลังจากพ้นผ่านวันนี้ไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ว่า ลวดลายตรงนี้รอยตอกแบบนี้มาจากไหนอะไรยังไงนะเดี๋ยวเล่าให้ฟังแล้วก็เดี๋ยวแนะนำวิธีการดูให้ด้วยนะครับเบื้องต้นเบื้องต้นว่าดูยังไงเผื่อคุณผู้ชมไปเจอถูกๆจะได้แบบเก็บมาทำกำไรได้หรือว่าเอาไปบูชาเองได้นะครับผมอ่ะ เล่มนี้ฝักไม้นะครับคุณผู้ชม หนึ่งพันเก้าร้อย ครับนะ เล่มนี้ หนึ่งพันเก้าร้อย อ่ะ สวยๆเลยครับผมนะเป็นยันเป็นหน้าเกี้ยวต่อคาถาพระเจ้าสิบหกพระองค์นะครับผมนะ เป็นยันนะซ่อนหัวนะครับนะแล้วก็ด้านบนก็จะมีการตอก อักขระไว้เช่นกันนะครับผมตรงนี้ข้อเสียคือตรงตรงนี้จะหลุดนะครับคุณผู้ชมไม่หลุดแล้วครับแต่ว่ามันหลวมแค่นั้นเองนะจริงๆสามารถใช้กาวอัดได้นะแต่ผมก็จะให้ไปตามสภาพนี้เลยแล้วกันนะครับนะใครที่พี่ๆที่แบบมีความชำนาญก็จัดได้นะครับนะเอาไปแก้ไขได้นะครับผมนะมันมาจากนี้จากทางวัดเลยนะครับนะ รุ่นนี้เป็นรุ่นพัดประสิทธิ์นะครับคุณผู้ชมนะมีลายเซ็นนะ นี่ เป็นลายเซ็นของหลวงพ่อพัดนะครับตรงนี้ นะครับผมเนี่ยนะ สวยๆนะครับนะพันเก้าเท่านั้นนะเล่มนี้ นะถ้าใครจะรับนะครับคุณผู้ชมก็ จัดได้นะครับผมอ่ะ ไปต่อเลยครับวันนี้ จริงๆผมไม่ค่อยชอบที่จะขึ้นวิดีโอแบบนี้เลยครับแบบว่าที่ไม่ได้ใส่รายละเอียดเต็มๆนะครับแต่วันนี้อย่างที่บอกไปเนาะ เนี่ยเนี่ยพูดบ่อยเพราะว่ารู้สึกรู้สึกผิดนะครับที่ต้องขึ้นแบบเร่งด่วนกระทันหันนะครับนะ อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดตัวแรงอีกนิดนึงแล้วกันนะครับคุณผู้ชมนะ จริงๆพี่ธนกฤษนะครับก็ตามหามีดสาริกาอยู่เหมือนกันนะครับแต่ยอมรับตามตรงว่าพอได้เล่มนี้มาไม่กล้าบอกพี่ธนกฤษครับเพราะว่า โอ้เกรงใจพี่เขามากเลยเพราะว่าเขาอุดหนุนผมมาโดยตลอดนะครับนะ แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวส่งส่งแชทไปให้พี่เขาดูนิดนึงแล้วกันนะครับนะ ตัวนี้จะราคา สามพันเก้าร้อย บาทนะหลายคนบอกอู้อาจารย์อ๋อทำไมแพงจังเลยนะพี่ๆเล่มนี้เนี่ยสำหรับผมมองว่าไม่แพงนะครับ ถ้าอย่างเล่มอื่นที่ขึ้นมาเมื่อสักครู่เนี่ยสองเล่มเนี่ยอ่าแพงแล้วนะครับสองสามเล่มที่ขึ้นมาเมื่อกี้แพงแต่เล่มนี้ผมมองว่าไม่แพงนะครับเพราะว่านี่เป็นรุ่นหอระฆังนะครับแล้วทั้งด้ามและฝักนะครับงาแท้ อ่ะผมให้ดูแบบนี้เลยอ่ะ เนี่ยเดี๋ยวผมนิ่งๆไว้แล้วกล้องของผมนี่นะเป็น โฟร์ เค นะครับนะ อ่ะเดี๋ยวจับชัดๆนิดนึงอ่ะเนี่ย ให้ดูนะครับนะ กล้องผมเนี่ยเป็น โฟร์ เค นะครับ เพราะฉะนั้นน่าจะเห็นเนื้อเห็น ดีเทลรายละเอียดชัดๆอยู่นะครับว่า งาแท้หรือไม่อ่ะผมให้ดูแบบนี้ครับ นี่ผมรับประกันให้เป็นงาแท้ครับนะ แว็บแรกดูก็ดูออกเลยนะครับทางงาแท้กับงาปลอมเนี่ยมันแตกต่างกันนะครับผมและที่สำคัญก็คือตรงบริเวณตรงคลิปเหน็บนะครับผมจะเป็นเงินแท้ด้วย นะ สามพันเก้าร้อย ไม่แพงแล้วครับนะเล่มนี้ อ่าอันไหนแพงอันไหนยังไงผมว่าจะมองตามแบบหลักนะ สามนิ้วนิดๆนะครับเป็นมีดสาริกาครับผมนะใบมีด อ่ะให้ดูชัดๆนะครับ อ่ะ ผมให้ดูชัดๆนะครับนี่ ใบมีดนะครับ มีดสาริกาส่วนใหญ่จะตอกอักขระได้ไม่เยอะนะครับตามหน้ามีดที่เห็นเลยนะครับว่า พื้นที่จำกัดนะครับแต่ตรงนี้จะตอบว่าหลวงพ่อพัดนะครับผม นะ ให้ดูชัดๆเลย นี่นะครับ สามพันเก้าร้อย ครับด้ามงา นานเท่าไหร่ก็รอครับเล่มนี้ถ้ามีคนจะรับนะครับนานเท่าไหร่ก็รอ นะ แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งนะ หอระฆังเช่นกันนะครับ รุ่นนี้ ด้ามจับจะเป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณครับสาริกาครับเล่มนี้พันเก้าร้อย นะ จุดสังเกตครับเดี๋ยวบอกให้อย่างไวเลยนะคุณผู้ชม แท้หรือปลอมดูยังไงรุ่นนี้เอาสักนิดนึงนะครับเดี๋ยวเจาะดีเทลให้สักหนึ่งรุ่นนะครับ คุณผู้ชมจดจำลายมือไว้นะครับว่าลายมือของช่างจะเป็นแบบนี้นะครับผมเป็นพัดเก้าเก้านะครับและที่สำคัญก็คือตรงเสมาเต็มใบคุณผู้ชมถ้าเห็นผิวเผินก็คือจะเป็นเสมาเต็มใบแบบนี้ใช่ไหมแต่ว่าด้านในเนี่ยจะมีคำว่าสำเร็จอยู่นะครับเห็นไหมครับ สำเร็จนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นหอระฆังที่ทำขึ้นมาเพื่อที่จะแบบเป็นหอระฆังนะให้กับวัดห้วยด้วนนะครับผมนะอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นตัวย่อหอระฆังนะครับคุณผู้ชมนะ นี่ จะเป็นตัวย่อนะครับฉลองเป็นฉอชิงนะครับฉลองหอระฆัง เป็นตัวย่อนะครับเป็นลักษณะแบบนี้เป็นไซส์แบบสาลิกานะครับจริงๆแล้วเซตของเขาเนี่ยมันจะมีถ้าจำไม่ผิดมีสี่เล่มนะครับจะมีเล่มขนาดแบบเก้านิ้วนะฮะแล้วก็ลดหลั่นลงมาเล็กสุดจะเป็น หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับถ้าใหญ่กว่านี้ก็จะเป็นแบบ สองจุดห้า นิ้วมีทุกไซส์นะครับผมคุณผู้ชมนะแต่ว่าผมมีเล่มเดียว นะฮะ อ่ะอันนี้ให้ดูจุดคร่าวๆแล้วนะครับเผื่อใครไปเจอถูกกว่านี้ก็ดีใจด้วยนะครับนะฮะ เล่มนี้ หนึ่งพันเก้าร้อย ครับคุณผู้ชมนะฟรีค่าจัดส่งนะครับ อ่ะไม่ต้องห่วงนะครับคุณผู้ชมถ้ากลัวว่าอาจารย์อ๋อครับอาจารย์อ๋อได้ไปเนี่ยแหมทำกำไรแม่หวังรวยเลยที่เนี้ยไอ้รวยอ่ะทุกคนอยากรวยแน่นอนครับแต่ว่าผมไม่เคยทำร้านค้าของผมแล้ว ผิดวัตถุประสงค์ถ้าบอกว่าจะทำอะไรก็คือทำอันนั้นนะครับนะ คุณผู้ชมน่าจะรู้ดีติดตามผมมานานนะฮะน่าจะรู้ดีว่าผมเป็นคนแบบนั้นนะฮะ อ่ะคุณผู้ชม เอ่อเปิดให้อีกหนึ่งเล่มถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมไม่ ไม่สะดวกที่จะ รับเล่มที่มันแบบเล็กๆนะเพราะว่ากลัวทำหล่นหายนะครับ เล่มนี้ ก็เปิดให้นะครับด้ามจับไปด้ามขนุนนะครับไซส์ขนาดเก้านิ้วนะเป็นมีดหมอหลวงพ่อพัดนะครับเล่มนี้จากนารายณ์ครับคุณผู้ชมนะฮะ สองพันเก้าร้อย นะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ มีดปีนะครับ นะ รุ่นนี้เป็นมีดปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ เมื่อแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยตอนเปิดตัวมาเนี่ยราคาไม่แรงนะครับคุณผู้ชมแต่หลังจากที่อย่างที่บอกไปนะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นท้ายๆที่ทางหลวงพ่อท่านได้ปลุกเสกไว้นะครับผมซึ่งก็ หลังจากนั้นมานะก็อย่างที่ทราบข่าวกันนะครับผมราคาก็เลยขึ้นมานะรุ่นไหนที่เป็นจากนารายณ์เนี่ยคุณผู้ชมราคาจะค่อนข้างพุ่งนะครับเพราะว่าเป็นที่นิยมกันนะครับนะ เป็นที่นิยมยันจากนารายณ์เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นพระคาถาของหลวงพ่อเดิมนะครับนะเล่มนี้ถูกจัดเก็บไม่ดีเท่าไหร่นะครับเนี่ย เริ่มมีคราบแต่เช็ดออกได้นะคราบเหล่านี้ยังดีนะครับ ถ้าเกิดสนิมก็จะเช็ดออกยากนิดนึงนะเป็นดวงตาพยมนะครับผมมีพระคาถาตอกมีโค้ดพัดนะครับตัวนี้จะไม่มี number นะครับเพราะเป็นมีดปีนะครับนะเป็นมีดปีหกหกนะครับทางวัดออกประจำปีนะครับเพราะฉะนั้นจะไม่มีโค้ดตัวเลขนะครับผมนะ สองพันเก้าร้อย ครับคุณผู้ชมจากนารายณ์ นะ แล้วก็ แหมด้ามนี้มีคนจองเสียแล้วนะครับนะ ด้ามพันห้าด้ามกระดูกครับเล่มนี้ เป็นด้ามกระดูกนะครับรุ่นนี้ผมเคยปล่อยไปนะครับซึ่งเล่มนี้ก็เป็นเล่มที่ผมเคยปล่อยไปนะครับ นะ นี่นะครับนี่ เป็นหลวงพ่อพัดนะครับผมนะ จะเป็นงานเลเซอร์นะครับเมื่อก่อนปล่อยไปเนี่ยราคาอยู่ที่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าใช่ไหมครับ นะผ่านการเวลามาครับคุณผู้ชม โดดมาพันห้านะด้ามกระดูกนะครับนะ ผมไปได้กลับมาก็แพงกว่าที่ผมปล่อยไปนะครับเล่มนี้ นะ ปล่อยไปเก้าร้อยเก้าสิบเก้านะครับผมกลับมานี่แพงกว่าอีกนะครับเล่มนี้ด้ามกระดูกนะครับ นะ ยินดีด้วยกับคนที่ได้ไปนะครับนะรุ่นก่อนหน้านู้นนะครับเป็นรุ่นมหาปราบหนึ่งร้อยหนึ่งปีนะครับนี่มหาปราบหนึ่งร้อยหนึ่งปีครับบริเวณตรงกลั่นมีดจะมีการอัดมวลสารอยู่ด้วยนะครับนะ จริงๆแล้วเนี่ยรุ่นหอระฆังอ่ะคุณผู้ชมผมมีเรื่องราวจะเล่าให้ฟังเยอะมากถ้ามีดสาริกาหอระฆังยังไม่ไปนะครับเดี๋ยวเราได้มานั่งเล่ากันนะครับ ในรายการบ้านมีดครูอ๋อนี่นะครับหรือว่าไม่แน่ถ้าเกิดว่าวันที่สิบหกผมว่างๆเนี่ยผมจะเอามานั่งเล่าให้ฟังว่าเพราะอะไรทำไมรุ่นหอระฆังถึงได้แพง นะไม่ว่าจะเป็นเหล็กหรือมวลสารต่างๆที่อยู่ในมีดสาริการุ่นหอระฆังที่ผมนำเสนอเมื่อสักครู่นี้ทั้งสองรุ่นเลยนะครับจะเป็นรุ่นที่เหล็กอาถรรพ์เยอะมากๆแล้ว list รายการของเหล็กอาถรรพ์เนี่ยเรียกได้ว่าประมาณสัก สองถึงสาม หน้ากระดาษเลยนะครับที่นำมาใช้เพราะฉะนั้นเลยกลายเป็นรุ่นที่เข้มขลังมากๆและเป็นรุ่นหนึ่งที่คนตามหานะฮะ เขาจะไม่ค่อยปล่อยกันเล่มเดียวนะครับปกติเขาจะปล่อยกันยกเซตนะครับแต่ว่านั่นแหละครับชาวบ้านได้ไปอะไรบ้างนะครับบางทีเขาก็ปล่อยมาเป็นเล่มนะแยกกันมาแบบนี้นะฮะ อ่ะประมาณนี้นะครับคุณผู้ชม นะแล้วก็เบาๆฮะอ่ะ เบาๆเบาๆเล่มนี้ สี่เก้าเก้าครับคุณผู้ชมแต่ ด้ามไม้มะค่าแต้ถ้าใครจะรับสี่เก้าเก้าส่งฟรีนะครับ นี่ ด้ามไม้มะค่าแต้เหลือหนึ่งเล่มนะครับผมเป็นเสมาครึ่งใบนะครับ เสมาครึ่งใบครับรุ่นนี้จะเป็นรุ่นชนะภัยนะครับปีหกหกนะครับเป็นเมื่อปีที่แล้วนะฮะถ้าใครจะรับรุ่น ไซส์ขนาด สองจุดห้า นิ้วใบมีดนะใบมีด สองจุดห้า นิ้วยาวเต็มประมาณห้านิ้วนะครับเล่มนี้ด้ามไม้มะค่าแต้มีเล่มเดียวนะครับถ้าใครจะรับสี่เก้าเก้าส่งฟรีครับ นะ แล้วก็ด้ามกระดูกครับคุณผู้ชม นะ เป็นหลวงพ่อพัดรุ่นชนะภัยนะครับเล่มนี้ก็สี่เก้าเก้าส่งฟรีเช่นกันนะครับ ด้ามกระดูกสัตว์นะครับนี่นะ มีสองเล่มนะครับอ่ะไม่นำเสนอเยอะแล้วกันนะเอาแบบให้ผ่านว่าแวบๆเพราะว่าออกอยู่แล้วนะครับออกอยู่แล้วแต่จะไปอยู่ที่ใครแค่นั้นเองนะครับสองเล่มนี้ อ่ะ แล้วก็ เล่มนี้ครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับคุณผู้ชมนะด้ามไม้เป็นไม้สาราเก่านะครับ เป็นด้ามไม้สาราเก่านะมับเข้าให้ โอ้โหบอกราคาผิดไปซะแล้วนะคุณผู้ชม นะเล่มนี้มันพันเก้านะครับอ้าวไม่เป็นไรพันห้าก็พันห้านะครับ เพราะว่าเป็นเทาะนะฮะ เทาะหัวอยู่ด้านในนะแล้วเป็นมีดหลวงพ่อพัดด้วยนะครับ แล้วต่อโค้ดนะฮะชัดเจนนะครับคุณผู้ชม มีโค้ดพัดมีอะไรเรียบร้อยทุกอย่างองค์ประกอบครบถ้วนนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็มีนะเป็นอายุวัฒนะมงคลหนึ่งร้อยปีด้วยปะโท บอกราคาผิดไปแล้ว โอ้โห นะ อ่ะไม่เป็นไรนะครับพันห้าก็พันห้านะฮะ ใครได้ไปยินดีด้วยนะครับนะเล่มนี้ นะบอกคุณแม่ผมแล้วกันนะครับเป็นรุ่นอายุวัฒนะ มงคลหนึ่งร้อยปีนะครับคุณผู้ชมนะเล่มนี้พันห้านะครับ นะรับประกันแท้ให้ไม่ต้องห่วงนะครับเป็นไม้สาลาเก่านะครับผมนะ ไปไวนิดนึงนะครับไปไวนิดนึงนะ เดี๋ยวเห็นองค์ประกอบไปครบนะครับเล่มนี้พันห้านะแม่นะ ไม่ทันแล้วพาท่าถ้าพูดไปก่อนนะพูดราคาไปก่อน พาท่าเลยฮะ แล้วก็เล่ม วาระ นี่คุณผู้ชม ยังซีนเดิมอยู่เลยนะครับเนี่ย ยังซีนเดิมอยู่เลยครับเล่มนี้ ให้ดูฮะ ใครจะไปลุ้นโค้ดตัวเลขก็เอา โอ้โห อ่ะคุณผู้ชมครับสำหรับตัวนี้จะเป็น มีดหมอนะปีหกห้านะฮะ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทฟรีค่าจัดส่งนะครับผมนะสำหรับมีดหมอรุ่นนี้นะจะเป็นเจ้าคุณพัดนะครับปีหกห้าเนาะนะฮะเป็นยันนาคสมพงษ์นะครับมีคาถาพระเจ้าสิบหกพระองค์กำกับอยู่ครับแล้วก็บริเวณตรงพยันด้านล่างนะครับผมจะเป็นพยันลักษณะเหมือนเป็นพยันของหลวงปู่เทศนะนะเป็นสุดยอดพยันเลยนะครับนะยันตรีนิสิงเหเนี่ยนะครับนะฮะ แบบนี้นะฮะคล้ายๆกันแบบนี้เลยนะ แล้วก็ในส่วนของนี่คาถาพระเจ้าอมโลกนะครับนะ มี คาถาอิติปิโสด้วยนะฮะ รุ่นสร้างบารมีหนึ่งร้อยหนึ่งปีนะครับผม นะเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับมีสองเล่ม เล่มที่รีวิวหนึ่งเล่มนะครับกับอีกเล่มหนึ่งซีลเดิมครับใครไวกว่าก็เอาไปเลยครับซีลเดิมไปแกะเอาเองเลยครับ ซีลเดิมนะครับเล่มนี้นะซีลเดิมแบบนี้จริงๆแล้วราคาขึ้นแล้วนะครับนะ เพราะไม่ได้แกะเลยนะครับจริงๆราคาต้องไปพันสองพันสามนะครับซีลเดิมแต่ว่าเดี๋ยวให้ราคาเท่ากันครับนะ แล้วก็รุ่น รุ่นนี้จะเป็น ด้ามไม้ประดู่แดงนะครับนะด้ามไม้ประดู่แดง นะ และอีกเล่มนึงจะเป็นด้ามไม้มะค่าแต้นะครับอันนี้ซีลเดิมครับนะ ซีลเดิม เก้าร้อยเก้าสิบเก้าเช่นกันนะครับนี่ นะ หลวงพ่อพัดวัดห้วยเรือนปีหกหกนะครับนะ ตอกมือนะครับแบบนี้ เย้ยโอ้ยวันนี้บอกราคาผิดไปกันนะ <laughs> เอาเล่มพันห้าบอกพันเดียวแก ยังไงวะเนี่ยนะ อันนี้พันห้านะครับแต่เอาไปพันเดียวแล้วกันนะครับพูดผิดอีกแล้วนะเนี่ย อะไรวะเนี่ยวันนี้เบอร์เบอร์นะครับวันนี้เบอร์เบอร์นะฮะรีบเกินไหมคุณผู้ชมนะรีบเกินเนี่ยนะ นะครับยันลักษณะด้านล่างจะเป็นยันบอกคุณแม่ยันผีเสื้อนะครับบอกแม่ไปนะครับ นะหนึ่งพันนะครับคุณผู้ชม มีเล่มเดียวด้วยนะครับ แสดงว่าเล่มนี้ไม่เหมือนกันนะเนี่ย นะ อ่ะ เก้าร้อยเก้าสิบเก้านะครับเนี่ยเก้าร้อยเก้าสิบเก้าหมดเลยนะครับผมนะ ตัวนี้ซีลเดิมผมเอาแบบนี้แล้วกันนะครับเก้าร้อยเก้าสิบเก้าใครอยากได้ไปลุ้นเองนะฮะ เนี่ยตัวนี้ เก้าร้อยเก้าสิบเก้าใครอยากได้ไปลุ้นเองนะครับผมนะ ซีลเดิมครับแต่รับประกันแท้ให้แน่นอนไม่ต้องห่วงนะครับคุณผู้ชมฮะ นะก็อ่ะ วันนี้ขึ้นให้ประมาณนี้แล้วกันนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าอย่างที่บอกไปวันนี้วาระโอกาสแบบกระทันหันมากๆนะครับอยู่ดีสับเปลี่ยนต้องมาขึ้นเป็นวัตถุมงคลนะครับเพราะเนื่องจากว่าโรงเรียนจะเปิดเทอมแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะได้เอารายได้ตรงนี้ไปร่วมทำบุญด้วยกันนะครับผมเนาะไม่ต้องห่วงนะครับผมถ้าผมทำอะไรทุกอย่างเนี่ยผมชัดเจนเสมอครับแต่ผมทำคลิปวิดีโอมาให้ดูครับนะว่าผมทำอะไรไปบ้างใช้เงินไปกับอะไรไปซื้อกระเบื้องตรงไหนอะไรยังไงนะฮะ ก็สบายใจได้นะครับให้บริการแบบตรงไปตรงมาไม่งั้นร้านเราเนี่ยอยู่ไม่ถึงตรงนี้แน่นอนนะครับคุณผู้ชมนะฮะคิดดูว่าผมเองก็เป็นอย่าง อย่างจะเรียกว่าคนสมัยใหม่ที่หันกลับมาทำวัตถุมงคลนะคุณผู้ชมลองคิดดูว่าถ้าเกิดผมบริการด้วยความไม่จริงใจบริการแบบโกหกสับไปสับมาเนี่ยไม่มีทางมาถึงตรงนี้ได้แน่นอนครับนะฮะสามปีกับการจดทะเบียนนะครับแต่ก่อนหน้านั้นผมขายมาอีกสองปีนะฮะเมเซแล้วเป็นห้าปีแล้วนะครับนะไม่แปลกที่ผมจะจับมีดมามากกว่า สี่หมื่น เล่ม นะทั้งมีวัตถุมงคลแล้วก็ทั้งมีดเดินป่ามีดพับมีดพกอะไรต่างๆนานานะครับผมขายมามีทั้งขาดทุนมีทั้งกำไรนะครับ ผ่านมาทุกรูปแบบแล้วนะเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนมั่นใจได้ว่าผมให้บริการเต็มที่แน่นอนนะครับแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือเวลาใครทักแชทมาในช่องช่องทางการติดต่อของ Line นะครับถ้าตอบช้าต้องขออภัยด้วยครับคนตอบคือคุณแม่นะฮะคุณแม่ผมอายุเยอะแล้วนะแกก็ใช้การพิมพ์เสียงเอาให้มานั่งพิมพ์ตัวอักษรทีละตัวแกมองไม่เห็นนะครับถ้าเกิดตอบไปอะไรไปดูแล้วไม่เป็นมืออาชีพผมขอโทษด้วยนะครับคุณแม่ผม มาทำให้ผมได้ขนาดนี้ก็ถือว่าผมก็ขอบคุณคุณแม่มากแล้วนะครับเราทำกันเป็นเหมือนกับร้านค้าในครอบครัวเล็กๆนะทำกันสองคนผมกับแม่ ภรรยาผมก็ทำไม่ได้เพราะว่า เขาต้องดูแลส่วนอื่นนะครับดูแลงานบ้านดูแล ทำกับข้าวกับยายอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ทำงานเหมือนกันนะภรรยาผมเป็นคุณครูเหมือนกันนะครับข้าราชการทั้งบ้านนะแต่ว่าเราอยู่กันแบบพอเพียงนะครับอยู่กันแบบวิถีชีวิตง่ายๆนะฮะ นะไม่ได้แบบบือหวาอะไรมากมายนะครับยังไงก็ถ้าเกิดคุณแม่ผมตอบช้าดูแลช้าต้องขออภัยด้วยนะครับแต่ดูแลทุกเคสแน่นอนนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไปละบ๊ายบายสวัสดีครับอนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับทุกคน